สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแหมปรับดินใหม่เนี่ยแตกหมดเลย กระมังไอ้ปลูกใบหูเสือ จริงมันอยู่ข้างบนเนี่ย แล้วเมื่อคืนนี้ไอ้ไม้ตรงส่วนนี้มันหักลงล้มทั้งสองกระมัง วันนี้ก็เลยต้องมาปรับใหม่ ดู ดูที่เนี่ยเละหมดเลย เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยจับมาปักชำใหม่เนาะอันนี้ปลูกง่าย ปลูกง่ายมาก วิธีปลูกไม่มีอะไรเยอะเลยอ่ะเนี่ยหักหักแบบเนี้ยหักนะโอ้นี่หักสองนี่เนี่ยปลูกง่ายง่ายง่ายมากเลยเนี่ยแค่ปักลงอ่ะปักลงอ่ะปักเนี่ยมันจะปลูกไอ้ตัวเนี้ยปลูกง่ายที่สุดเนี่ยอันนี้มันมันแก่นานแล้วใบมันก็เลยจะเล็ก แต่ถ้าเราปักใหม่เดี๋ยวมันขึ้นใหม่ใบจะใหญ่มาก วันนี้หางานทำจริงๆก็ยังพักผ่อนอยู่นะ แต่ทีนี้ธรรมชาติหางานให้ทำแม้เมื่อคืนฝนตกลมมา แล้วบัวไก่น้ำมันผุมันพังไปแล้วด้วย หล่นคลึมลงมา ทีแรกก็ไม่รู้หรอกว่าเสียงอะไร ตื่นเช้ามาถึงได้รู้ ชัดเจนเลยทีนี้ เอาอ่ะไป อ่ะปัก เดี๋ยวหักอันนี้รากมันแก่ละรากแก่ละโยนทิ้งไปเหอะ เอาของใหม่มา เออ อันนี้คอหักโยนทิ้งไป อ่ะ นี่ อันนี้มะม่วงสายพันธุ์อะไรไม่รู้ อันนี้ต้นวาสนาโอ้ยเมื่อก่อนนี้ต้นมันสูงกว่าหลังคาบ้านอีก แต่ทีนี้มันมันไปติดสายไฟอยู่ข้างบน ก็เลยตัดทิ้งครึ่งหนึ่ง ทีนี้พอมันออกมาอีกทีก็จะเป็นอย่างเงี้ย ออกมาเป็นพุ่ม ต้นนี้ครั้งแรกที่เอามาปลูกอ่ะ มีดอกด้วยนะ ดอกจะหอม มามามาหมูเยอะ มันทำงานต่อ เดี๋ยวก็จะไปเอากระถาง ไปปลูกไอ้ต้นนางกวักที่หน้าบ้านด้วย ว่าจะทำจะทำหลายวันแล้ว แต่หลายครั้งแล้ว ไม่ใช่หลายวันหรอกหลายเดือนหลายปีแล้วมั้ง แต่ไม่ทำสักที เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยมันจะปลูกง่าย นี่ชำลงไป โอ้ยเสียดายเนี่ย จะปลูกหมดไหมเนี่ย เพราะว่ามันมันขยายแบบเยอะมากไอเนี่ย เวลามันขยายนะแป๊บเดียว เต็มเลยมาเอากระมังนี้ก่อน เนี่ย แบบเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันออกแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูใหม่เนี่ย อันเนี้ยถ้าเป็นเนี้ยยาวๆหักไปเลย หักไปเลยเนี่ย เนี่ย แบบนี้นะนี่ง่ายๆแล้วไอ้ใบหูเสือนี่มันก็สารพัดประโยชน์นะเดี๋ยวเวลาเด็กมันตัวร้อนเป็นไข้ ก็วิ่งเอาใบอันนี้แหละมาขยำขยำแช่น้ำแล้วทีนี้ก็เอาลูบลูบเนื้อลูบตัวให้หรือว่า เอาขยำใส่ในกะละมัง แล้วก็เอาเด็กลงไปแช่ในกะละมังอ่ะดับพิษไข้ได้เร็วนะแก้หวัดก็ได้ แม้เอาไปกินกับลาบกับอะไรก็อร่อย แต่ถ้าเอาไปกินนี่สาวดอยก็ไม่ชอบนะ มันจะเผ็ดๆเนาะ คือแล้วแต่นะ ก็เลยเราเราไม่ชอบกินแต่เราชอบมาใช้ประโยชน์อย่างอื่น แล้วไอ้อย่างอย่างใบอ่ะอย่างใบของมันเนี่ยถ้าเด็กเป็นหวัดเนี่ยเอาใบเอาใบของมันเนี่ยมาขยำขยำแบบนี้นะมาขยำแบบเนี้ยขยำแบบเนี้ยแล้วมาแปะไว้ตรงกระหม่อมอะตรงกระหม่อมข้างบนอะ มันจะมันจะช่วยในด้านหวัด สรรพคุณเยอะสมุนไพรพวกเนี้ย เอาคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ่ายเยอะๆก็อัปโหลดลงช้า ค่ะขอบคุณค่ะ